ภายนอกพระราชวังนั่น ไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธัตถะ
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลย ลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชม และมีความสุขเท่าในพระราชวังนี่อีกแล้วล่ะลูก
แต่ถึงอย่างนั้นลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง เสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า พ่อก็ไม่อยากขัดใจ พ่อจะสั่งเตรียมราชรถ พรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะ
อ๋อ ขอบพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดู แล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ชนะอยู่แล้วก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะเยะค่ะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่น เดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นล่ะ
อ๋อนั่นคือคนชราพะเยะค่ะ
คนชราเหรอ
คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้าก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะเยะค่ะ
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชนะ หยุดรถม้าก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่สบายพะยะค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นละพะยะค่ะ เจ้าชาย เจ้าชาย พระองค์จะไปไหนพะยะค่ะ เจ้าชาย เสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะ เชิญพระองค์เสด็จขึ้นรถม้าเถอะพะยะค่ะ
ในห่อผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม
นั่นคือคนตายพะยะค่ะ
ทุกคนต้องตายด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น
แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ
เออพะยะค่ะ แม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน
ชนะหยุดรถก่อน
นั่นคือบรรพชิตพะยะค่ะ
อ๋อ ช่างดูสงบเยือกเย็น กิริยาสมรวมน่าเลื่อมใสจริงๆอืม
พระชายาประสูติพระโอรสแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ลูกรักของพ่อ พ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเจ้าเกิดมา ก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้นั่น พ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุล ที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ พิมพา เจ้านั้นเป็นดั่งดวงใจ ราหุล ลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ แต่เราทุกคนไม่อาจจะหลีกพ้นความแก่ความเจ็บและความตายไปได้ เราจะต้องค้นหาวิธี ให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ให้จงได้ ไม่ว่าเราจะต้องลำบากแสนสาหัสเพียงใดก็ตาม ชนะ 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 ตื่นเถอะชนะ ตื่น
ปลุกมา
เจ้ารีบไปเตรียมม้ากันทกะเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ใครเห็นเจ้าล่ะ แล้วไปพบเราที่หน้าประตูพระราชวัง ไปเร็ว
พะยะค่ะ
ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะเสด็จออกจากประตูพระราชวัง พญาวสวัสดีมารก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถใช้อำนาจควบคุมให้เจ้าชายมัวเมาหลงไหลในสิ่งต่างๆได้ต่อไป จึงได้พยายามห้ามปรามไว้ ไม่ให้ออกเดินทาง
<laughs> เจ้าชาย จงกลับเข้าไปในพระราชวังซะเถอะ ข้างในนั้นมีแต่ความงดงามความสุขสบาย อีกเจ็ดวัน ท่านก็จะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อย่าได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเลย ข้างนอกนั้นมีแต่ความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานและโดดเดี่ยวเดียวดาย
เราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ และไม่อาจทำให้เรา ช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษฎร์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายไปได้ ท่านจงหลีกทางให้เราไปซะเถอะ
<laughs> นึกว่าจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา ผู้เป็นพญามารไปได้เหรอ เราจะคอยหาโอกาสครอบงำท่าน ด้วยกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงติดตามท่านไปเหมือนกับเงาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs>
ถึงริมฝั่งน้ำอโนมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละฉันนะ เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผม จงลอยอยู่ในอากาศ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้
เมื่อทรงโยนพระเกศา ปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมา พระอินทร์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับแล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีย์ณดาวดึงส์เทวโลก ส่วนท้าวคติการพรหม ได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวาย และพระองค์ ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้ ท้าวคติการพรหม จึงนำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก
เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ชนะ เราทำอย่างนี้ ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่า เราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีก จนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้ง และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว
ฝ่ายม้ากันทกะเกิดความอาลัยสุดจะทนได้ หัวใจแตกสลายขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ส่งผลให้ม้ากันทกะ จุติไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์เดินจากชนะมาแล้ว ได้ประทับพักแรมอยู่ที่ป่ามะม่วง ไม่ได้เสวยพระกรยาหารตลอดเจ็ดวัน ครั้นถึงวันที่แปด จึงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลายได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไป เพราะมีพระสิริโฉมงดงาม บุคลิกสงบเงียบน่าเลื่อมใส
นั่นนั่นเห็นเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
โอ้ ช่างงามเหลือเกิน
โอ้เทวดาหรือเปล่านั่นน่ะ
ดูพระรูปนั้นสิ โอ้โห
ดูสินั่นน่ะ
ผิวพรรณงามเหลือเกินนะ
เห็นไหม
งดงามหืมเหลืองอลามเปล่งปลั่งน่าดูเลยนะน่ะ
เอามาทางนี้สิดูสิ
ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ต่างพากันชื่นชม และพูดคุยต่อๆกันไปว่า งามเปรียบดั่งเทพจากสวรรค์ เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม เมื่อบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณแล้ว จึงเสด็จกลับ ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตรที่ผู้คนใส่มาปะปนกันหลายอย่าง จนไม่น่าเสวย
เมื่อก่อน เคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิศรส เมื่อออกบวชเป็นบรรพชิต แสวงหาสัจธรรมแล้วจะมัวเลือกอาหารไปทำไมกัน อาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น
ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์ เมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษ ที่ให้ติดตามสะกดรอยบรรพชิต ที่ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีรูปลักษณะงาม ประหนึ่งเทพยดาแล้ว จึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงาม จนเกิดความเลื่อมใส พอได้สนทนาก็ยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่า เจ้าชายสิทธัตถะ คงจะทรงพิพาทกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบวช จึงเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ แต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธ ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้ เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์
ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้ เราเชื่อว่าท่านจะต้องได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน และเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด
พระมหาบุรุษได้เสด็จไปยังสำนักอาลารดาบทกาลามโคต เพื่อศึกษาวิชาและข้อปฏิบัติ เพียงไม่นานก็สำเร็จสิ้นความรู้ของอาราธดาบส จึงได้อำลา ไปศึกษาต่ออย่างสำนักของอุทกดาบสรามบุตร จนสิ้นความรู้ของอุทกดาบสรามบุตรอีก และเมื่อถามถึงธรรมวิเศษที่ยิ่งไปกว่านั้น อุทกดาบส ก็ไม่สามารถบอกได้ และตั้งให้พระมหาบุรุษอยู่ในฐานะอาจารย์เทียบเท่ากับตนเอง เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้น ไม่ใช่หนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พระองค์แสวงหา จึงขอลาเพื่อค้นหาธรรมวิเศษต่อไป พระมหาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงพิจารณาเห็นแนวป่าร่มรื่น มีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร จึงประทับอยู่ณที่นั่นเอง